มาแล้วครับท่านผู้ชมตัวท็อปสุดหายากนะครับตัวนี้เป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport Premium X Urban นะครับตัวนี้ได้เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบสอง เลยคันนี้เลขไมล์เพียง สามหมื่น โลเท่านั้นได้เป็นตัวหลังคาดำสวยๆแบบนี้นะครับเลขไมล์ สามหมื่น รถมือเดียวป้ายแดงป้ายแดง เจ็ดแสน กว่านะครับราคาตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าประหยัดไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใครสนใจนะครับหรืออยากชมรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมคันนี้ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือสองทุกๆท่านด้วยครับวันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับในช่องต๊อบรถมือสองครับเจอกับผมนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับอันนี้ก็อยู่สำนักงานใหญ่นะครับสาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกมีนบุรีกรุงเทพครับวันนี้นะครับจัดรถเข้าใหม่ให้พี่ๆรับชมอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันที่นานๆจะเข้ามาทีเหมือนกันสำหรับรุ่นนี้นะเป็น Toyota Yaris นะเป็นตัวรุ่น Hatchback ห้าประตู หนึ่งจุดสอง ตัว Sport Premium ตัวรุ่นท็อปสุดเลยท็อปสุดไม่พอได้เป็นตัวรุ่นพิเศษ X Urban นะครับตัวนี้ได้เป็นโฉมปี ยี่สิบสอง นะครับได้ตัวฉลอง หกสิบ ปีของ Toyota ด้วยนะครับเลขไมล์เพียง สามหมื่น โลเท่านั้นรถมือเดียวป้ายแดงครับกับราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ตกผ่อนแค่เพียงเดือนละประมาณ เจ็ดพัน ปลายๆถึง แปดพัน ต้นๆประมาณนี้นะครับใครสนใจเนี่ยอยากได้ตัวท็อปซื้อเงินสดได้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะและที่สำคัญไม่ต้องใช้เงินออกรถนะของมีของเรานะฮะมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะครับทำเรื่องทำเอกสารให้ถึงหน้าบ้านเลยอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับพาพี่ๆมารับชมตัวโครงสร้างบอดี้ตัวรถกันว่าสวยว่าเดิมแค่ไหนของเรานะครับมีรับประกันบอดี้รถของเราไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอใหม่แน่นอนราคานี้ผมบอกเลยว่าสุดคุ้มแน่นอนนะครับที่อื่นนะผมบอกเลยว่าเกือบ ห้าแสน นะของเรา สี่ห้าเก้า ราคานี้รุ่นท็อปหายากเราหามาให้พี่ๆแล้วนะฮะเดี๋ยววันนี้พาพี่ๆมาชมบอดี้ตัวรถกันว่าสวยว่าเดิมแค่ไหนนะครับคันนี้ได้ทะเบียนสามหลักจำง่ายแบบนี้ไปเลยนะครับแล้วก็ไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับสำหรับไฟ daytime ไฟตัดหมอกมีมาแล้วเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวรุ่นพรีเมียมนะครับแล้วก็ในส่วนตัวไฟเลี้ยวเจ้าของเก่าจะเปลี่ยนเป็นตัว แอล อี ดี มาให้ทำให้สว่างขึ้นกว่าเดิมดูนะอันนี้ก็ผมเปิดนะครับเปิดแบบกลางแดดเลยนะครับสว่างมากท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ตัวล้อสำหรับ X Urban นะจะได้เป็นตัวล้อรุ่นพิเศษของเขาเลยนะเป็นตัวเฉพาะรุ่น X Urban แบบนี้นะตัวล้อเป็นขอบ สิบหก นิ้วด้วยนะฮะแล้วก็ยางคันนี้เป็นยางเดิมติดรถมาปี ยี่สิบสอง นะแต่ว่าสภาพดอกยางเนี่ยเต็มแต่มันเริ่มแตกลายงาเพราะว่ารถเนี่ยส่วนมากผมว่าน่าน่าจะจอดนะไม่ได้ใช้งานเยอะเดี๋ยวเราเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งสี่เส้นก่อนส่งมอบท่านผู้ชมใครสนใจรีบทักรีบโทรมาจองก่อนได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหลังคาตัวนี้ได้เป็นหลังคาดำนะกระจกข้างพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวเรียบร้อยมือเปิดเป็น Smart Entry นะครับกุญแจเป็น keyless นะครับเพราะว่าเป็นตัวพรีเมียมนะมาดูภายในท่านผู้ชมภายในนะครับโครงสร้างดูครับบอดี้ทุกอย่างสวยเป๊ะเบาะนะครับได้เป็นของตัวเบาะ X Urban เลยนะครับตัวรุ่นพิเศษจะได้เป็นเบาะนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวพาดูภายในท่านผู้ชมสำหรับเลขไมล์ดูก่อนเลยเลขไมล์สามหมื่นกับอีกเจ็ดร้อยโลนะครับพวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction นะพวงมาลัยก็จะเป็นตัวของ X-Urban เดี๋ยวเรานะเก็บรายละเอียดให้ท่านผู้ชมนะไม่ต้องห่วงแล้วก็มาพร้อมปุ่ม Push Start นะครับระบบแจ้งเตือนก่อนการชนแจ้งเตือนออกนอกเลนมีให้ครบเลย ในส่วนของตัวจอนะครับตัวนี้จอกลางเป็นแบบ touch screen มีในส่วนของตัวกล้องถอยเรียบร้อยนะตัวนี้รถขึ้นเข้ามานะยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพอันไหนที่เราแบบว่าเก็บรายละเอียดให้เดี๋ยวเราเก็บให้ท่านผู้ชมนะเอารถที่ไปได้แบบสภาพเหมือนใหม่ป้ายแดงเลยนะเราไม่ได้ขายตามสภาพนะแอร์เนี่ยเป็นแอร์ออโต้นะเกียร์ออโต้สวยๆนะครับคันนี้ power outlet ครบนะออปชั่นก็ถือว่ามาครบจัดเต็มที่วางพักแขนมีให้กระจกมองหลังตัดแสงออโต้ติดตั้งในส่วนตัวกล้องบันทึกด้านหน้ามาแล้วจากโรงงานสวยๆแบบนี้นะฮะไฟส่องสว่างตัวนี้ยังไม่มีแต่ว่ามีกระจกแต่งหน้านะครับหลังคาเป็นสีดำสวยๆนะครับโครงสร้างเดิมหมดนะคันนี้การันตีรถสวยนะไม่ว่าจะเป็นสำเนารถคู่มือรถเนี่ยเราจะมีให้ครบนะเดี๋ยวผมจะไปรีวิวแบบไวๆหน่อยเพราะว่าตรงนี้มันร้อนมากท่านผู้ชมต้องขออภัยด้วยนะไปแบบไวๆหน่อยท่านผู้ชมกุญแจเป็น keyless แบบนี้นะฮะแล้วก็มาดูในส่วนของตัวโครงสร้างครับแก้มซ้ายแก้มขวาเห็นไหมท่านผู้ชมน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับโครงสร้างเดิมหมดนะสวยๆนะครับแล้วก็ในส่วนของสปอตเม็ดอาร์คโครงสร้างด้านบนไล่ไปแกะให้ดูแบบนี้เลยนะผมรีวิวให้พี่ๆดูแบบละเอียดเลยนะเพราะว่าบางที่บางทีนะพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดผมเข้าใจได้ว่าไม่สะดวกมาดูรถเองอยากเห็นรถตัวจริงแต่ว่าดูคลิปนี้จบนะพี่ๆตัดสินใจได้แน่นอนว่ารถเนี่ยโครงสร้างสวยเป็นไงดูครับน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขันเลยนะโครงสร้างเดิมๆรถเนี่ยเพิ่งแรกเข้าเลยยังไม่ได้มีการเก็บงานยังไม่ได้มีปรับสภาพแล้วก็มาดูด้านหลังนะฝั่งผู้โดยสารตัวเบาะนะครับพับได้นะเพราะว่าเป็นตัวรุ่นแฮชแบ็กห้าประตูเบาะสามารถพับได้แล้วก็มีมาพร้อมช่องเสียบแบบตัวนี้เนี่ยเป็น Type C แล้วนะนะครับเป็นแบบเออเป็นแบบ ยู เอส บี นะขออภัยนี่ด้านหลังสองตำแหน่งเป็น ยู เอส บี เบาะสวยๆตึงๆสภาพไม่มีฉีกขาดนะแล้วก็ดูโครงสร้างนะสปอตเม็ดอาร์คเดิมโรงงานมีรอยคีบ robot ชัดเจนแบบนี้รถสวยสภาพเกรด A ต้องเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมนะผมรีวิวแบบว่าแบบละเอียดให้พี่ๆรับชมเลยนะตัวยางเดี๋ยวจัดการเปลี่ยนให้ท่านผู้ชมนะล้อแม็กสวยๆนะครับไม่มีรอยเบียดฟุตบาทนะไฟท้ายเนี่ยได้มาเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็จะมีโลโก้ด้านท้ายเป็นตัวของ X Urban เรียบร้อยนะครับสติ๊กเกอร์หกสิบปี Toyota มีครบนะมาดูด้านท้ายการโครงสร้างด้านท้ายเป็นไงสำหรับด้านท้ายนะครับโครงสร้างอย่างแรกเลยดูครับหัวน็อตนะครับไม่มีรอยแกะรอยขันสปอตเม็ดอาร์คเดิมแท้โรงงานอยู่ครบนะหัวน็อตแต่ละจุดเห็นไหมท่านผู้ชมโครงสร้างสวยกิ๊บนะแล้วก็มาดูในส่วนของตัว ซุ้มล้อด้านล่างแล้วก็หลุมยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงเนี่ยผมมีให้ครบนะแล้วก็จะเป็นตัวยางอะไหล่เดี๋ยวเราใส่ให้นะครับดูโครงสร้างเป็นหลักดูครับรถเนี่ยไม่มีประวัติจมน้ำไม่มีน้ำท่วมนะรอยซีลทางมะพร้าวแท้เดิมจากโรงงานจะเป็นแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราเก็บงานเก็บรายละเอียดแล้วก็ใส่ในส่วนของเครื่องมือแม่แรงแล้วก็ล้อยางอะไหล่ให้นะครับคันนี้รถเพิ่งเข้ามาจริงเรายังไม่ได้มีการล้างยังไม่ได้มีการเก็บรายละเอียดนะเดี๋ยวเก็บให้รับรองว่าสวยแน่นอนนะครับในคลิปเนี่ยสวยแค่ไหนพี่มาดูตัวจริงยังไงก็สวยแล้วก็ระหว่างเนี่ยระหว่างจัดไฟแนนซ์เดี๋ยวผมเก็บงานปรับสภาพให้ด้วยถ้าใครแบบว่าจัดไฟแนนซ์นะเราก็ซื้อสดได้นะมัดจำก่อนได้นะแล้วก็มาดูรถจริงมาทดลองขับกันได้ดูครับรอยคีบ robot เนี่ยโอ้โห อยู่ครบสวยเป๊ะจริงๆคันนี้ ราคานี้ผมบอกเลยว่าราคานี้ยังไงก็คุ้มนะพี่ได้รถปีใหม่ ไมล์น้อยไมล์สามหมื่นโล และเป็นรถที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะประหยัดนะครับประมาณ ยี่สิบ กว่าโลลิตร ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ยสบายๆเลยเป็นรถเก๋งอีโคคาร์ที่น่าใช้หนึ่งรุ่นนะเพจเดิมทุกอย่างดูครับ หัวน็อตโครงสร้างน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะผมพยายามรีวิวไปแบบไวๆหน่อยนะพี่ๆต้องขออภัยด้วยนะบางทีนะพี่ๆดูไม่ทันนะก็สามารถวิดีโอคอลมาหาผมได้นะครับดูสปอตเม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบหมดนะสามารถวิดีโอคอลดูได้ตรวจรถเรียบร้อยนะจาก Google Inspection มีให้นะครับสองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับแล้วก็ในส่วนตัวแก้มเห็นไหมแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมหมดแอร์แบ็กครบนะเอกสารมีให้ครบเลยพร้อมนะครับกระจกเป็นไฟฟ้าแล้วก็ติดฟิล์มมาแล้วเป็นฟิล์มไฮคูนะครับโลโก้ตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบหมดนะครับด้านหน้าก็กระจกหน้าบานหน้าเนี่ยแท้เดิมครับภาษีหกเก้าต่อเรียบร้อยนะครับรถมือเดียวป้ายแดงคันนี้นะครับใครสนใจอยู่รีบติดต่อนะครับหาผมที่เบอร์ด้านล่าง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน เดี๋ยวพาพี่ๆรับชมมาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์ด้วยแล้วก็สภาพบอดี้ด้านหน้ากันว่ารถสวยว่ารถเดิมแค่ไหนเดี๋ยวพาพี่ๆรับชมกัน มาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับตัวนี้เครื่องยนต์เป็น วี วี ที ไอ อี นะครับเก้าสิบสองแรงม้าขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับคันนี้เครื่องยนต์นะต้องบอกเลยว่าอัตราเร่งอาจจะไม่ได้เทียบเท่าแบบถ้าเทียบกับพวก Honda City อะไรพวกนี้นะแต่ว่าความประหยัดน้ำมันผมยกให้เลยนะเป็นรถที่ออปชั่นฟังก์ชันครบขับขี่ดีประหยัดน้ำมันนะครับใครไม่ได้แบบว่าอยากซิ่งอยากอะไรอยากได้รถที่เป็นรถคันแรกรถเก๋งนะที่ประหยัดน้ำมันขี่ดี maintenance ง่ายอะไหล่หาง่ายไม่ต้องจุกจิกไม่ต้องซ่อมบ่อยคันนี้ตอบโจทย์เพราะว่าไมล์แค่ สามหมื่น โลด้วยพี่ๆเอาไปใช้งานอีกยาวๆนะครับคานหน้าพวกนี้นะครับไฟนงไฟหน้าแท้เดิมไม่เคยแกะไม่เคยถอดกระจังด้านหน้าหรือว่าแก้มซ้ายแก้มขวาเห็นไหมท่านผู้ชมเดิมแท้โรงงานหมดนะฮะตัวนี้ซอกหัวน็อตพวกนี้แต่ละจุดนะถ้ารถน้ำท่วมเนี่ยนะในส่วนของหัวน็อตพวกนี้จะมีสนิมแต่อันนี้คือเดิมๆรถมีการยังไม่ได้แบบล้างด้วยเดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนส่งมอบนะครับแล้วก็แบตเตอรี่คันนี้เปลี่ยนเรียบร้อยปีหกเก้าปีนี้เลยนะครับบอกเลยเพิ่งเปลี่ยนมาสดๆร้อนๆนะครับแก้มซ้ายแก้มขวาน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับครับซอกด้านในเดิมหมดไล่ไปยันหัวน็อตฝากระโปรงนะจะเห็นชัดเจนนะฝากระโปรงเดิมแท้ไม่เคยแกะไม่เคยถอดทำสีเลยคันนี้ต้องบอกเลยว่ารถสวยสภาพใหม่ดูครับคานด้านในเดิมหมดนะครับหม้อน้ำมาพัดลมพัดลมเนี่ยเดิมจากโรงงานตรงนี้นะถ้ารถมีการชนมาเนี่ยหม้อนงหม้อน้ำก็ต้องเปลี่ยนแล้วท่านผู้ชมแต่ว่าคันนี้แท้เดิมจากโรงงานจริงๆนะครับรถสวยสภาพเกรด เอ ต้องเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมนะหัวน็อตฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยขันนะจะเห็นตาปั๊มโตโยต้าจะมีโลโก้ตาปั๊มโตโยต้าอยู่นะฮะสวยๆเลยล่องทุกอย่างรูกลมสวยเดิมหมดนะแล้วก็ด้านบนจะเป็นติ๊กเกอร์คำเตือนของเขานะติ๊กเกอร์คำเตือนอยู่ครบรูกลมสวย sealer ด้านบนนะเนียนๆแบบนี้อันนี้คือ sealer เดิมนะครับใครสนใจมาดูรถจริงมาทดลองขับก่อนได้นะแต่ว่าถ้ามันยังไม่ติดจองนะเพราะว่าผมลงคลิปเนี่ยอันนี้ก็คือผมรีบมาถ่ายให้พี่ๆเข้าใหม่แบบละเอียดกันมาดูแบบละเอียดกันถ้าใครชอบนะครับคลิปแบบนี้บอกเลยว่าผมมีมาให้ทุกวันแน่นอนรถสวยๆสนใจติดต่อหาผมที่ ศูนย์ หก ส สอง หก เก้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ หรือ add ไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลย บอกเลยว่าคันนี้สวยสภาพคุ้มไมล์สามหมื่นนะครับรถมือเดียวป้ายแดงผ่อนประมาณ เจ็ดพัน ปลายๆนะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเป็นตัว หนึ่งจุดสอง Sport Premium Xurbarn นะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ เดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวมาอัปเดตรถสวยๆแบบนี้ให้พี่ๆรับชมอีกแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ